นักสู้
มันมีหลายงวดเมื่อกี้
ฮะ
มันมีหลายงวดเนี่ย
มันไม่ได้เสียใจเลยเพราะว่าอย่างมันเขาเป็นนักสู้เนาะ
เออ นักสู้
บ่ถึงวันนี้มันก็ต้องมีวันใหม่ค่ะ
นักรบย่อมมีบาดแผล
ฮะ
นักรบย่อมมีบาดแผล
มันต้องมาเอากันมามันต้อง นักสู้มันต้องมีบาดแผล
ครับผม
เจ็บแล้วไม่จำ
<laughs>
เดือนนึงมันออกสองเที่ยเนาะเอา
เออ
ว่าเดือนหนึ่งมันออกสองเทียเนาะค่ะ
นี่มือนี่
เจ็บ
เนาะ
ฝันไปเนาะเฮ้ยจังใดเนาะมีอิหยัง
เจจินดา
จ้า
ฝาก
เพิ่งมาฮอดก็เห็นมัน
FC ไป
ทีมงานเพิ่นมาจากไหนเพิ่น
เพิ่นก็สิมาหาโชคหาลาภนำกันนี่แหละเจ๊
เพิ่นก็สิมา
บ้าคือสิได้โชคได้ลาภแต่เนาะ
เออ
สวัสดีค่ะ
เออ
โอ้ยสาธุค่ะ
เออ
สาธุ แม่จะมาถึกเมื่อแต่เฮ้อ
เออ เออ
สวัสดีนะคะพี่น้องทั้งหลายค่ะ
เออ แผงลอตเตอรี่กับมาพร้อมพอดีเลย
ลอตเตอรี่ก็มา
โอ้ยแผงลอตเตอรี่มื้อนี้น้อยๆแคนๆค่ะรางวัลเต็มอยู่บ่ทันละขาย
มา เอ อ อุ้ยงวดว่าหันหลวงพี่นี่น้ำว่าซื้อน้ำเจ้าน่ะ
เกือบถึงรางวัลที่หนึ่ง
พิษตัวเดียว
พิษตัวเดียว
อีหยังนี่คือหอยออกมาพี่
อัน บ่นะ
<laughs> มันมีอย่างเดียว พิษตัวเดียว
แมน
ตัวที่หกตัวเดียว
บ่มีผู้ใดเอา
พิษตัวเดียว
บ่มีผู้ใดเอาจักคน
แมน
แม่นอีหลีเป็นบ่เจ๊
ถือเม็ดถือเม็ดอรวดว่าซั่นเลย
พิษตัวเดียวเท่านั้นแล้ว
เพิ่นว่า
หาโตถือเม็ด
ฉันตัวเบิร์ดนั่นตกใจเนาะ
อันเลี้ยงอ๋อปู่จะหยิบแล้วค่ะท่านผู้ชมห้ามกับพริบตา มันนี่ปู่ทำพิธี เอ้า
อะไรล่ะ
ตัวใดล่ะสิเอาตัวนี้บ่ปูขึ้นตัวใด
ปู่ อนุญาตไปทางโน้นก่อน
เอาเบิด
เอาหมด
ห่วย มีเท่าไหร่เหมาให้เกลี้ยง
มีเท่าไหร่เมาให้เกลี้ยงปู่นาคราชชี้แล้วค่ะท่านผู้ชม
โอ้ 96 96บอกเจ๊
สาธุ
ครับผม
เปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมีเปิดได้ขอให้ได้เป็นมหาเศรษฐีเด้อได้มาเฮ็ดมาสร้าง
จับใบนอก
ติดไป
คิดไป
สาธุ
ว่ามันเตรียมในพอดีตัวนี้
ใส่เจ๊
มันบ่พอดีเลยเด้อปู่เพิ่นนั่นมันเอาเบิ่งราคามันเนี่ย
คอนะครับ
ไม่ต้องดู
โอ้110 บาทบ่
มันแพงแหม
เป็นเท่าไหร่ล่ะ
1,100 จ้ะ
แพงน้ำผู้ขายหรือแพงน้ำผู้ซื้อ
ปูคนเหมานะครับเด้อ ปูนาคราชนะครับเด้อ
แพงแพงผัวมา
เขาจะรับมา
บ่เคยขายสักเทื่อ
96 ตัวเดียวโคโล
แพง
มาอยู่ 95 บาท
96โอ้ 96ครับผมเอาครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆ
ก็เห็นเจ้าอยู่เด้น่ะ
ใช่ค่ะปูมาเมือง
96 96เนาะครับเนาะ
ไอ้ปู
ปู
นี้ของปูนะคะนี่
ปูโพธิ์ทองเพิ่นหยิบ96
โอ้โห
10ใบแม่นบ่เจ๊
จ้ะ
10ใบครับผม
ผู้ชม
เปิด
แพงเลยวันนี้เจ๊มา
เปิดประเดิม
โอ้
เปิดความรวย
รวยๆค่ะ
เปิดความรวย
วันนี้งวดที่แล้วเราผิดหวังงวดนี้เราสู้ใหม่ค่ะนี่คือ
<laughs>
นักสู้ของแท้เลยค่ะ
โอ้เลขว่ามีเสียใจเมื่อเจ๊เฮา
มา
เกี่ยวกับตัวเลข
เป็นค่าอัตราลงท้ายด้วย 96
อ๋อ
ฮะ
คือมีเก้าใบ
มีบ่ค่ะเก้าใบบ่
มีเก้าใบบ่
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ
ให้เจ๊นับไปก่อนบรรยากาศ
มีบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้า 6 7 8 9มันอยู่ในนี่แหละค่ะ มันจะอยู่แถวนี้แหละค่ะ
ไม่ครบบ่
เป็นยังไงสบายดีครับ
บ่แม่นเดี๋ยวได้ค่ะเด้อ มันคือมีเก่าแม่นความเล่าหล่ะว่า
<laughs> อ้าว
เดี๋ยวได้ค่ะเด้อ
ที่เนี่ยปูเพิ่นหยิบมา96ตัวเดียวนะครับเด้อปูเพิ่น
มันอยู่แถวนี้ นี่แหละค่ะ
หยิบโชคหยิบลาภมาเนี่ย
เออ
โอ้มันหลุดแต่น่ะ
แม่น
เดี๋ยวตัวมันสิเจอ
796
นี่ตัวมันสิเจอเนาะ
<laughs> ตัวปัญหาอย่างๆนี่เตี้ย
แม่นค่ะ
ส่งท้ายด้วย 796ส่งท้ายด้วย796ครับผมเนาะ
โอ้ค่ะสาธุค่ะ ทำไมค่ะ
ใบจักบาทเลย
เจ๊ไม่เห็นถือกล่องมาถือหลังมือ
110 บาทไหมมันมา
ครับผม
มันมาจังซี่
มันเขาบ่เคยขายเทื่อแต่ว่าคันบ่ได้จังซี่เฮาก็บ่มีค่าน้ำมันรถแล้วก็กับค่ากิน
ครับผม
แม่น
อัน
บ่เป็นหยังล่ะครับตาม
ไปพุ่นอยู่หรอกแต่ว่ามันมาบอกลูกบอกหลานตาเพิ่น นี่คือเพิ่นเขียนให้
เอาไว้นี่
ครับผม
เอาไว้นี่
โอ้
นี่เพิ่นเขียนให้
โอ้นี่ตัวเลข7อีกแล้วบ่ปู
6ตัวเลยบ่ปู
คือผิดลาย
เอาใบจุดท้ายพร้อมมาหั่น
มันจะไทยก็มีบ่
ใบจุดท้ายที่หาว่าหั่น796 อ่ะ
โอ้โหเพิ่ง
796
796
ใบที่ว่าข้างใบที่10พอดีเลย โอ้ยยังจะลงตัวไปนั่นครับ
อันนี้คือเพิ่นเขียนให้
โอ้ครับผม
สวดมนต์เมื่อเช้าเนี่ย
ผู้ใดก็
โอ้ใบที่ว่าบ่ครบ
แต่ว่าถึงเวลาละตีก็เลยให้
ใบจุดท้ายเลย
ผู้นับพอดีบ่เจ๊จินดามี
ลูกให้หลานเอาตี
จ้ะ
ใบที่10 พอดี
สาธุค่ะ
โอ้โหเหลือเชื่อเหลือเชื่อจริงๆที่เพิ่นว่ายังบอกว่าไหนๆ
6ตัวเลยครับเอาผู้ใดอยากไป
มีแต่หกเก้า
เห็นบ่ เออต่อช็อตเลยค่ะท่านผู้ชมโอ้ ผู้ใด
796ไปหยิบไปได้ครับเด้อ
อยู่ใกล้ตลาดกับฟ้าวเด้อค่ะเด้อ
เป็นใบสุดท้ายที่ปูเพิ่นหามาหั่นใบที่10พอดีตัวนี้เลย796
เอาค่ะปูขึ้น
ครับผม
ตัวนี้แหละ
ปู อันนี้ขึ้นปูค่ะ
779 796
สาธุค่ะ เร็วๆค่ะ
ไปเอาไปหาเพิ่นค่ะ
เนาะครับเนาะโอ้ย
ไปน้ำเพิ่นตัวบัด
เบิ่งบรรยากาศครับผมมาเบิ่งบรรยากาศ
9 7 9 6 7 9 6ค่ะค่ะเข้าไปเลยค่ะปูค่ะ
ครับผม ไปตามต่อ นี่ครับ
เมื่อวานนี้หลวงพี่นิรนามก็บอกแอดมินอยู่แต่ว่าแอดมิน
เพิ่นไปธุระเนี่ยค่ะจ้า จ้า
เฮ็ดบุญ หาล่างเพิ่นบอก
จ้า
โอ้ยบอกครับผมแต่ว่างวดก่อนนั้นเพิ่นเขียนให้
ครับผมเบิ่งบรรยากาศกันเนาะครับเนาะ
46 มีเก้ามีเจ็ดมีหนึ่งจับใส่กันเอามันออก19
จ้า
จับใส่เอาบ่เป็นมันหลายตัวโพด
จ้าเจ้าแม่นอีปอเพิ่นฮักไข่ไก่คักแน่เด้อไข่ไก่บ่ให้ตำจักเที่ยวนี่นะ
ใส่ไก่เพิ่นก็ให้คือเก่านะ อัน
เอาหลวงพี่
เอาก็สิบ่ไป
บ่อยู่บ่แม่
ขอพรเพิ่นบ่เนาะ
จ้าขอพรทั้งพุ่นดอกไม้ก็อยู่พุ่นละพ่ออยู่โต๊ะพุ่นละ
เออ ไป ไปเพิ่นละขอพร
อืม
ม่วนปูไปรอดไป
ไปจัดใส่เพิ่นละ เอาน้ำเขาไปถวายเพิ่น
ขอพรสักก่อนก็ได้จ้า
ไปจุดธูปขอพรเพิ่นเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เพิ่นโพธิ์ใส่เพิ่น
จ้า
บอกกันชุดมือว่านอยู่เนาะ
อืม
มือวันที่
จ้า โชคดีละละอีแม่เอ้ยได้มาน้ำปูน่ะนะ
อืมอ๋อ อืมครับผมตามนั้นนะครับเนี่ยเอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
เพิ่นมุ่นไปไสก่อนหมู่บ้านเพิ่นบอกกับเสียอยู่ดีว่าเพิ่นสิ ไปเนาะ เพิ่นยังบอกอยู่ว่าเพิ่นสิปิดวาจาอยู่มื้อใดสิเด้
ว่านั่นเพิ่นบ่ทันได้มาดอกแต่ว่าสิติดอยู่แต่ว่าตอนนี้เพิ่น
ผม ครับเนาะเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะ ปู่นาคราชเพิ่นมา ขอโชคขอพร
ผู้ขาพาลูกพาหลานมาเอารางวัลที่หนึ่งนี่ละปู
อืม
เปิดถวายเลย เอารางวัลที่หนึ่งกับผู้ขาก็เอาละละว่างั้น
อืม
เอาขึ้นเด้อ นั่นเฮา อันผู้ใดมีน้ำมาถวายก็ถวายเพิ่นโลดเด้อ
อันขอแลกผู้ชายนี่ค่ะ เอาดอกขาวๆไปใส่มือปูเนี่ย
เปลี่ยน
เอา
เพิ่นมักเพิ่นมัก
ครับไป
ค่ะไปเลยค่ะ
เอาขึ้นผู้นั้นคนนะคะ
นะ
ใส่ปูกุดแห่พันตีไกรสอนปูริสโต
ไอ้พี่ดอกไม้นะ
ปูตาทิพย์ค่ะแม่
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ใส่นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมักแมวหอมๆขนาดผู้หญิงมันก็ยังมักหอมๆงาม
ปูขอมาเลยกัน
ค่ะ
ไม่ได้ฝากนะ ถ้าคุณเป็น
ๆเอาละค่ะ เอาใส่ปูพันตีไกรสอนให้หนูหน่อย รอค่ะ เอาอันเก้าออกให้เนี่ยค่ะ
เอาเก้าออก
เอาอันไม่ใส่
เอาไงพอเอาเก้าออก
กระจอก
เอาพวกมันเลยนะ
ถวาย
ก็พอได้อยู่แม่
ครับผมเบิ่งบรรยากาศ
ปาโทษ
ครับ ตามนั้นเด้อครับเด้อ เอาสำหรับผู้ใดมักแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับผม ประจำวันที่ 16 สิฮอดเนี่ยเนาะครับเนาะ ปู่ร่างทรง ปู่โพธิ์ทองเนาะครับเนาะ เพิ่นฝันจั่งใดครับ เพิ่นสิได้ฮอด 6 ตัวครับผม ก็มาหยิบลอตเตอรี่พอดีเนาะครับ มีพอดีครับผมเนาะ 779 796 ครับผม เลขงามบ่ มีผู้ใดมักนำบ่เนาะครับเนาะ สำหรับเลขตัวนี้เนาะครับเนาะ เพียงแต่ว่าปู่เพิ่นฝันได้ว่ามีปู่เนาะ ตาเดียวนะครับเนาะ เพิ่นไปนำหาฮอดบ้านเนาะ เพิ่นก็เลยให้โชคให้ลาภกันติครับเนาะ เอา ใผอยากลงทุนนำก็เชิญตามสบายเลยครับเด้อ เอา สวัสดีครับ